เครื่องปริ้น Inkjet Tank Epson สำหรับ A4 วันนี้เราขอเสนอ 2 รุ่นยอดนิยม ความเร็วในการพิมพ์ ขาวดำ 33 แผ่นต่อนาที สี 15 แผ่นต่อนาที ความละเอียดในการพิมพ์ 5,760 คูณ 1,440 dpi มาเริ่มกันที่ Epson L3250 สเปค ปริ้น สแกน Copy Wi-Fi ความละเอียดในการถ่ายเอกสาร 600คูณ600 dpi เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi Router Wi-Fi Direct และ USB 2.0 ปริ้นไร้ขอบได้สูงสุดขนาด4คูณ6นิ้ว ถาดกระดาษบรรจุได้ 250 แผ่น ขวดหมึกระบบหัวล็อกป้องกันการเติมผิด เติมหมึกง่ายไม่หกเลอะเทอะ ใช้กับหมึกเติม Epson 003 สีดำใช้ได้ถึง 4,500 หน้า และ 3 สีรวมกันใช้ได้ถึง 7,500 หน้า รับประกัน 2 ปี หรือไม่เกิน 30,000 แผ่น ราคา 4,690 บาท และตัวสุดท้ายเครื่องพิมพ์มัลติฟังก์ชัน Epson EcoTank L5290 สเปค ปริ้น สแกน Copy Wi-Fi แฟกซ์ ADF ความละเอียดในการถ่ายเอกสาร 600คูณ600 dpi เชื่อมต่อผ่าน LAN USB 2.0 Wi-Fi Router และ Wi-Fi Direct จอสี LCD ขนาด 1.44 นิ้ว ถาดกระดาษบรรจุได้ 250 แผ่น สามารถถ่ายเอกสาร สแกนบนฝา ADF จุกระดาษสูงสุด 30 แผ่น ความละเอียด 1,200คูณ2,400 dpi ความเร็วแฟกซ์สูงสุด 33.6 กิโลบิต ประมาณ 3 วินาทีต่อหน้า ใช้กับหมึกเติม Epson 003 ได้เช่นกัน รับประกัน 2 ปี หรือไม่เกิน 30,000 แผ่น ราคา 7,880 บาท ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทุกช่องทาง วันนี้ Smartcom ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ